สบายดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนสมองสุบอนพ่อพ่อก็ส่องน้องแทนคือเก่าพี่น้องเอ้ย เมื่อนี้ก็มาเก็บถ่านนี่คือเก่าพี่น้องเอ้ย เมื่อวานนี้ได้อยู่สี่สอบ สี่สอบ เก็บถ่านพี่น้องเอ้ย เมื่อวานนี่ก็ได้สี่สอบอยู่เที่ยงหน้าของเฒ่าพ่อพี่น้องมาแล้วบ่มีไผอยู่ เฒ่าพ่อเพิ่นก็บ่อยู่ บ่มีไผอยู่จักคนเลย เห็นแต่เที่ยงหน้าห้าง บ่มีไผอยู่ลงมากับ ไอ้ลูกชายทุญ่านะแม่ลูกล่ะ ฮึ ทุญ่าไว้ เอาผัดชิฮือทุญ่าปลาลุงนะแม่บ่แหละผัด ทุญ่าทุญ่า สบายดีปลาลุง นั่นไปไปคบออกคือยังละบาดนี้
เย
โอ้ย
้ เย้
มีแต่ป่ามีแต่ป่าดงมีแต่ป่ามีแต่อันนั้นพี่น้องเอ้ย เที่ยงนาถ้าพอ อยู่ภูกาเต่าเพิ่นพี่น้อง พูนผู้ กองพื้นเพิ่นนะกองมักใหญ่หนึ่งอันนั้นก็คือเต่าเพิ่น เพิ่นให้คนลงไหลงไหกะ ค่าเขาลงไหนั้นสอบหนึ่ง
เบิ่งเขา
ค่าเขาจกอีกสอบหนึ่ง
เบิ่ง
หานะเพิ่นให้เขาลงไห
เบิ่งเขา เบิ่งเขา
เบิ่งเสา เบิ่งเสาเด้นะเด้นะผู้เสาผู้แน่มันกินหญ้าอยู่นะเสานะ เด้นะเสามันกินหญ้าอยู่นะเสานะ
เขา
เสาอยู่ใส่ อุ้ยขี้โผฮะ เอาเยอะขึ้นให้ยังเสือนะกัดให้ยังเสือนะ กัดให้ยังเสือนะ
ดูเจ๊
ดุดเด้ห้วยนั่นเด้นี่บักห้ามเอาออกเลยนี่ เดี๋ยวแมงแทนก็สีขอเก็บถ่านจากก่อนนะพี่น้อง เดี๋ยวแมงแทนก็ สิได้ตั้งค่าตั้งกล้องไว้ค่าตั้งกล้องก็จะสี หมุนสิเพ่มือได้
เย็บ
ยากนะ ค่าตั้งกล้องก็หมุนนั่นแหละ แตกหมุนเบอร์แลนย้อนแตกย้อนลูกทราย พูดลูกชายก็ลูกชายแห่งกระเขาไปเก็บก่อนอีแม่ โอ้ย ลุ้นน้ำกันพี่น้องเอ้ยว่าสิได้จักสอบเหมือน พูดลูกชายแห่งกระเตก
หอบ
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
หอบ
เบิ้งมาแม่ง่ายก่อนมาแม่มาแม่ง่ายเอาประคันทาเก็บ เมื่อจะอาบน้ำ เออ เบิ้ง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 หมวกกับบริอันนะ ฝาปิดปากก็ไปถือมาพี่น้องเอ้ย
เออ อืม
ถ้าพ่อเพิ่นให้ลงมาเก็บเอา กับเฒ่าแม่แหละเพิ่นว่าพ่อได้เมื่อดัง มาเก็บเอาใครกลัวซื้อหะนะ
นี่ โห
พ่อเพิ่นให้ลงมาเก็บเอา ลงมาเก็บเอา
นี่
ใครกลัว อยู่ซื่อๆเพิ่นว่าว่านี่ก็ลงมาเก็บ
นี่
ลูกชายอยากนอนก็เลยมือเอามามาบัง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 
นูนู
โอ้ นี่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 เก็บอ่ะนะนั่นเด้นะ
นู
เก็บใส่กระสอบพี่ตี้อะไรลูก เก็บใส่กระสอบพี่ พี่น้องเอ้ยแม่ของแท้นั้น อยากกินแต่สมพี่น้องเอ้ย ไม่แต่อยากกินแต่สมอย่างเดียวหากแต่ว่า อาจสิบอกอันนั้นดอกเนาะ ตื่นมาแต่อยากหาแต่ไล่กินพี่น้องเอ้ย
โอ้โอ้
อ้าวอีพ่อใหญ่มาแล้วผู้ผู้ผู้อีพ่อใหญ่มาแล้ว ใช้พ่อใหญ่นะ
จ้า อา จ้า
พูดอีพ่อใหญ่มาเลยอีพ่อใหญ่คืออีพ่อใหญ่ขึ้นมาหากินข้าวบ่
จุย
เลยพ่อใหญ่นะแม่
ฮะ
เลยพ่อใหญ่นะแม่
ฮะ
พ่อใหญ่นะพ่อใหญ่นะ
ใน
เอ้ยเอ้ยเอ้ย เลี้ยงไว้วะ
เดียกัน
เอาอย่างหลัง เช้าไม่ขึ้นแล้ว
แล้วไปอันจอบลุงแหละ ไปบ้านนอกนี่นะ
ใน ใน
ใหญ่นั่นแหละใหญ่นั่นแหละอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดมันใหญ่มันง่ายมันง่ายอย่าเฮ็ด
แทน
เดี๋ยวป้าลุงสิหายหัวนั่น เก็บมือนี่กระเบิดเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ยเจ้าหน่อยกระเสียมกระเคาะหัวอีแม่นี่แหละ เจ้าหน่อยเสียมเคาะหัวอีแม่เลยอีแม่ก็เทียน เอาผ้ามืออันนานเด้แม่ว่าท่านในชุดคำ อ้าว ห้วย
มีรอเนาะ
มานี่
เอาไปเล่นเล่นไปนะพี่ไป
นานอีพ่อใหญ่ไปเลี้ยงแบะเลย
ห้าม
เออเลี้ยงแบะห้ำนั่นแหละ ห้ามสิไปบ่เลี้ยงแบะนะ
ไป
ฮะ
ไป
เจ้ากินข้าวแล้วเฉพาะ เจ้ากินข้าวกันยังสะ ว้ายผัดไปเลี้ยงให้ยังโอ้ยลูกเอ้ย
นี่เนี่ย ลูกอยากกินเรื่องตู้
บ่บ่บ่เฮาก็กินแล้วเลย
ทอดไข่กิน
เฮาก็กินทอดไข่ก็ตำหมักถั่วกับปิ้งเขียด
อี อีโว
เบิ้งเบิ้งแม่เชียนกวดออกมาให้นี่
ให้ ทำ
นั่นแหละเอาเก็บใส่กระสอบนั่นนะเก็บใส่กระสอบนั่นเป็นถาดเป็นก้อนอยู่นะ
ก็ ใน
เก็บใส่ลูกเก็บใส่ เก็บใส่กระสอบเก็บใส่กระสอบ เฮ้ยยกบ่ได้ดอก เก็บใส่เก็บใส่
ใน เอ๊ะ
นี่เด้นี่นะนี่เอาในก้อนใหญ่นี่เอาเก็บใส่ลูกนั่นเด้นะ เอาเก็บใส่เก็บใส่
ใน
โอ้ก้อนใหญ่อย่าเคาะอย่าเคาะอย่าเคาะเก็บใส่เก็บใส่
อืม
เก็บใส่ลูกหลานเก็บใส่ อยากซอยแท้ๆ เมื่อจังฮะอันนั้น
ใน เอ๊ะ
หืม
ใน
เอาใหญ่ก็นะเด้ใหญ่ก็อยู่ในเทียงนั่นน่ะใหญ่ก็ได้
ใน
ใหญ่ก็อยู่ในเทียงนั่นเด้
ทันเอ๊ะ
ไปเลี้ยงเท่าไรนี่พ่อ
ปล่อยมันไปนาน
ใน ใน ใน
อืมอืม
ใน
เบิ้งนี่นี่เนี่ยนี่นี่ใหญ่กันนี่นะนี่ก้อนใหญ่นี่นะ
ใน
เอาเก็บใส่เก็บใส่
วะ
โอ้
จุดใน
อืมก้อนใหญ่นั่นแหละ
โอ
เบิ้งแม่ขวดเบิ้งแม่ขวดมันสิได้จักสอบนี่ มันได้พอสองสอบอยู่บ่นี่ ว่ามันสิเบิดแล้วมันได้พอสอบอยู่บ่นี่วะ
เย้เนี่ยเป็นพวกพวกใหญ่นี่ไหว
โอ้ยไผสิขุดได้
ฮะ
สิขุดได้
โอ้ย เดี๋ยวพอเลยพอคนฮะ
จุดใน จุดใน
อืม
No.
ของอัน เห็ดก็เห็ดอยู่บนหัวโพน
พัน โอ ใน โอ
หลังจากเก็บถ่านอันอันนั้นแล้วเลยพี่น้องได้สอบเดียวหนึ่งพี่น้องเอ้ยมื้อนี้นะและน้องแท้นั่นเพิ่นนำก้นพ่อใหญ่เพิ่นไปพี่น้อง นำก้นพ่อใหญ่เพิ่นเข้าป่า เสียเอาไปแก้ยังหาม แก้ดินมาใส่ใส่ เออ เพิ่นเลี้ยงเถอะงัวเถิกอยู่สามโตวพี่น้อง เพิ่นคุ้นงัวไว้ ผู้ อันอีพ่อแต่ละมื้อนั้นเพิ่นกะอาชีพเพิ่นกะเลี้ยงแบะแต่ละมื้อนะพี่น้องเอ้ย อาชีพเพิ่นแต่ละมื้อนะเพิ่นเลี้ยงแบะ เพิ่นเข้าป่าเข้าดงอาชีพเพิ่นน่ะเลี้ยงแบะแต่ละมื้อนะ แบะน้อยโอ้ โดย แบะน้อยเออแบะน้อยนั่นแหละคือมุมคือเมาแท้ลูก ว้าย โอ้ยเก็บถ่านนะอีแม่ไปย่างผู้ย่างผู้ ผู้ถ้าพ่อเลี้ยงได้ยินเสียงลายแบะอยู่ในผู้ ผู้พี่น้อง ถ้าแม่ผู้เพิ่นจุง ผู้ <laughs> เว้ย ขี้เดียจเจ้าเด้ อีพ่อ อีพ่อเพิ่นเลี้ยงแบะอีกคุมื้อพี่น้องเพิ่นมีแบะจักโตบ่แม่นเป็นสิบผู้ประจัก เก่งเด้อ
เฮ็ดอะไรแบกขึ้นมานี่จ้ะ โอ้หนาดิกูดิ ไป ให้แม่มันนะ
มันใช้แม่มันน่ะ
นี่นะ
ผู้ เด็กน้อยสองโตพี่น้องเอ้ย
นุ่มแม่บ่แห้งบ่
มันจ่อยแบะน้อยสองโตนี่
โอ้ย
จ่อยจ่อยนี่แบะน้อยตัวนี้เบาก็เบาหลานพยักอุ้มบาทนี่ มุมเมาเธอได้ลูกเอ้ยไปลงไปส่งแบ่พ่อใหญ่ไป
แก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 เอานี่แกเอานี่ไว้แกเอานี่ไว้จะ ไปแล้วมันมามันมาเฉยไหลเอาเลย
เหาะเทียงนาของตาพ่อพี่น้องเรียบร้อยเลยพี่น้องเอาแบะไปลงมาส่ง
นี่ มา
ถูก บ่คำอยากอุ้มมันบ่ลูกอุ้มบ่ได้แล้วเว้ยนะนี่นะ
ใน
ง่ายนั่นแหละมันเป็นตาสร้างแต่แบะหน่อยนะ
นี่เราเพิ่น
น่ะ
น่ะเด้อระวังมันชนเด้อลูกเด้อ
เออ
อันนี้นั่นน่ะ
น้ำกันนั่นเด้ซองโตนั่นน่ะ
ให้
ลาแล้วพี่น้องกินน้ำพอกันใหม่อย่าลืมกดติดตามช่องน้องแทนกดรับชมช่องน้องแทนเนาะ อันนี้คือเทียงนา
ปล่อยมาเลยปล่อยมาเลยปล่อยมาเลย
เทียงนาบนเฒ่าพ่อเพิ่นนอนพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็ออกไปแหละพี่น้องเอ้ยห้องหนึ่งบาทนี่นะ
แม่พัด
ปล่อยมัน
ทำมาเพ
ปล่อย